สวัสดีครับ กลับมาพบกับไอเพชรยนต์อีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับผมจะมานำเสนอรถเข้าใหม่คันนี้นะครับคันนี้นะครับเพิ่งแตะร้านเราเลยนะครับ เมื่อวานสดๆร้อนๆนะครับคันนี้นะครับเป็น Honda Civic นะครับ เอฟ ซี หนึ่งจุดแปด อี แอล นะครับปี สองพันสิบเจ็ด นะครับคันนี้บอกเลยสภาพป้ายแดงนะครับและประหยัดเงินลงถึง สามแสน บาทเลยทีเดียวนะครับสำหรับคันนี้นะครับราคาป้ายแดงนะครับอยู่ที่ เก้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับแต่ของเรานะครับขายเพียง หกแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ คุณลูกค้านี่เซฟเงินลงถึง สามแสน บาทเลยทีเดียวนะครับสำหรับคันนี้นะครับ เพิ่งเข้าใหม่นะครับรีบมาจับรีบมาจองกันนะครับสำหรับรุ่นนี้บอกเลยว่ากำลังขาดตลาดมากๆนะครับ มาเดี๋ยวผมพาดูรายละเอียดของคันนี้กันนะครับในส่วนของคันนี้นะครับกระจังหน้านะครับจะเป็นโครเมียมนะครับหนึ่งเส้นใหญ่ๆแบบนี้เลยสวยงามนะครับตัดด้วยสีดำเมทัลลิกนะครับดีไซน์สวยหรูนะครับสำหรับรถรุ่นนี้นะครับใครที่กำลังติดตามอยู่นะครับไม่ต้องพูดถึงนะครับว่าของเขานี่จะดีไซน์ออกมาเป็นทรงสปอร์ตแท้ๆเลยนะครับไฟหน้านะครับเป็นโปรเจคเตอร์นะครับมาพร้อมกับไฟ Daytime Running ตัดขอบสวยงามนะครับและไฟเลี้ยวอยู่ด้านในนะครับ มีไฟตัดหมอกให้ที่ด้านล่างนะครับคันนี้ได้เป็นสีขาวมุกนะครับสีเดิมแท้จากโรงงานนะครับรถเดิมทั้งคันนะครับไม่มีแต่งเติมเลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับออกมาจากศูนย์ยังไงก็แบบนั้นเลยนะครับในส่วนของด้านข้างคันนี้นะครับเดี๋ยวผมพาดูนะครับ ด้านข้างนะครับก็จะมีไฟเลี้ยวตกแต่งนะครับสวยงามนะครับทั้งสองฝั่งนะครับตัวล้อนะครับเป็นล้อแม็กแท้จากโรงงานของ Honda เลยนะครับล้อแม็กขอบ สิบหก นะครับยางคันนี้ก็เป็นยางดันลอปนะครับปี สองพันยี่สิบ สัปดาห์ที่ ยี่สิบแปด นะครับยางใหม่ๆนะครับลูกค้าใช้งานได้อีกหลายเลยนะครับได้ใช้งานได้อีกเยอะนะครับสำหรับคันนี้เนาะ กระจกนะครับกระจกมองข้างนะครับเป็นแบบปรับพับไฟฟ้านะครับสีเดียวกับตัวรถนะครับตกแต่งด้านล่างด้วยสีดำสวยงามนะครับมาพร้อมกับไฟเลี้ยวที่เป็น แอล อี ดี นะครับสวยเรียบหรูนะครับดีไซน์สปอร์ตนะครับคันนี้นะครับมือจับนะครับเป็นโครเมียมนะครับโครเมียมสวยหรูนะครับอ่าตัวนี้ก็ติดฟิล์มให้แล้วนะครับเช่นเดียวกันนะครับรอบคันเลยนะครับลูกค้าซื้อไปใช้งานได้เลยนะครับไม่ต้องทำอะไรเพิ่มแล้วนะครับสำหรับคันนี้สวยหรูมากนะครับใครที่เป็นแฟนคลับของอ่า Honda Civic นะครับ เอฟ ซี นะครับคันนี้นะครับบอกเลยว่าตอบโจทย์นะครับสภาพใหม่ป้ายแดงนะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของด้านหลังกันบ้างนะครับ อ่าในส่วนของชุดโคมไฟกันก่อนนะครับตัวนี้เอกเป็นเอกลักษณ์ของเขาอยู่แล้วนะครับไฟเป็นตัว C ทรงสปอร์ตนะครับเป็นไฟ แอล อี ดี นะครับตกแต่งด้วยไฟเลี้ยวด้านในเช่นเดียวกันนะครับสำหรับคันนี้นะครับมีไฟทับทิมให้นะครับทั้งสองฝั่งนะครับและบอกเลยนะครับว่าคันนี้มีโหมด Econ Mode นะครับแล้วก็รองรับน้ำมันถึง อี แปดสิบห้า เลยทีเดียวนะครับมาพร้อมกับกล้องมองหลังนะครับกล้องมองหลังติดมากับตัวรถนะครับสำหรับคันนี้นะครับสวยงามมากนะครับมาเดี๋ยวผมพาดูห้องเก็บของคันนี้กันบ้าง อ่าเรามาดูในส่วนของห้องเก็บของกันบ้างนะครับ ห้องเก็บของนะครับกว้างนะครับกว้างมากนะครับ ใช้งานได้อีกเยอะนะครับ รถคันนี้เป็นรถเดิมแท้จากโรงงานนะครับ ไม่เคยติดแก๊สนะครับ ไม่เคยติดแก๊สย้ำนะครับ ตัวเครื่องมือแม่แรงนะครับ ยางอะไหล่นะครับ ตัวนี้นะครับบอกเลยว่าอยู่ครบนะครับ อยู่ครบนะครับ พร้อมให้ลูกค้าใช้งานนะครับ ยางอะไหล่นี่ยังไม่เคยลงพื้นสนามเลยนะครับ ยังไม่เคยลงพื้นถนนเลยนะฮะพื้นสนามนะครับ ตัวฝากระโปรงนะครับ เดิมแท้จากโรงงานนะครับ ก็ฝากระโปรงเดิมรอยซีลเดิมนะครับ ตรงนี้นะครับ สภาพสมบูรณ์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ รถคันนี้ไม่เคยโดนชนนะครับ เราการันตีนะครับ มาเดี๋ยวผมพาดูด้านในตัวรถคันนี้กันบ้างนะครับ ดีไซน์คันนี้นะครับ โทนด้านในจะเป็นสีดำล้วนอีกเช่นเคยนะครับ ทรงสปอร์ตนะครับ เหมาะกับของเขาเลยนะครับสำหรับรถแบรนด์นี้นะครับ ตัวประตูนะครับ แผงประตูจะเป็นสีดำล้วนนะครับ มีระบบ central lock นะครับ กระจกออโต้นะครับ ขึ้นลงนะครับ แล้วก็ที่พับกระจกออโต้นะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นที่เปิดฝากระโปรงหลังด้วยนะครับ สวยงามเลยนะครับสำหรับตรงนี้นะครับ ในส่วนของด้านในนะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นระบบ push start แล้วนะครับ เป็นปุ่ม push start นะครับ กุญแจเป็น keyless นะครับ เป็น keyless อย่างนี้เลยนะครับ ใช้งานง่ายนะครับ แล้วก็พวงมาลัยเป็น multifunction นะครับ มีแอร์แบ็กนะครับ คู่หน้าให้นะครับ มีระบบ cruise control นะครับ ที่พวงมาลัยนะครับ ถือว่าฟังก์ชันครบนะครับ ตัวนี้นะครับก็มีระบบกันลื่นไถลด้วยนะครับ ในส่วนของหน้าจอเรือนไมล์นะครับ เป็นทรงดิจิตอลนะครับ เป็นดิจิตอลสวยงามนะครับ บอกเลยว่าสวยหรูและดูสปอร์ตมากๆนะครับ ตัวไมล์นะครับอยู่ที่ อ่าหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยหกสิบสองโลนะครับหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยหกสิบสองโลนะครับ ถือว่าไม่เยอะนะครับ ถือว่าไม่เยอะนะครับ รถคันนี้นะครับ น่าใช้งานนะครับ หน้าจอนะครับเป็น Android Touch Screen นะครับ ดี วี ดี นะครับ แล้วก็แอร์เป็นออโต้นะครับ เกียร์เป็นออโต้เช่นเดียวกันนะครับ มีโหมด Econ Mode ให้นะครับสำหรับคันนี้นะครับ ที่พักแขนสวยหรูนะครับ น่าใช้งานนะครับ น่าใช้จริงๆนะครับคันนี้บอกเลยว่าสวยมากนะครับ ตัวเบาะนะครับเป็นปรับไฟฟ้านะครับ ปรับไฟฟ้าฝั่งคนขับนะครับ เป็นเบาะหนังสีดำปรับไฟฟ้าฝั่งคนขับนะครับคันนี้เบาะสวยนะครับ เดินได้ด้วยตะเข็บสีขาวนะครับ เดินได้ด้วยตะเข็บสีขาว นะครับ เบาะน่าใช้นะครับ อันนี้คือรถที่เพิ่งเข้าใหม่นะครับ ตัวคันนี้นี่เรายังไม่ได้ปรับสภาพเลยนะครับ เป็นรถที่ยังไม่ได้ปรับสภาพนะครับ เข้ามาก็มารีวิวสดๆร้อนๆให้ลูกค้าได้เห็นเลยนะครับ ว่า เดิมๆยังสวยแบบนี้เลยนะครับ ถ้าปรับสภาพเสร็จแล้วนะครับ บอกเลยว่าสวยมากๆนะครับ บอกเลยว่าสวยมากๆนะครับ เดี๋ยวผมพาดูด้านหลังกันนะครับ ในส่วนของห้องผู้โดยสารนะครับ ก็เป็นเบาะหนังสามแถวนะครับ มีที่พักแขนนะครับ มีที่วางแก้วให้สองจุด นะครับ ตัวเบาะนะครับอ่ายังสวยอยู่นะครับ เบาะหนังเช่นเดิมนะครับ เบาะหนังสีดำ นะครับ เบาะยังแบบว่าใช้งานได้นะครับ ยังไม่มีรอยย่นนะครับ หรือว่ารอยแตกลายงานเลยนะครับสำหรับเบาะที่นี่ นะครับ บอกเลยว่าเราคัดรถสวยให้คุณทุกคันนะครับ บอกเลยสำหรับที่บริษัทเพชรยนต์นะครับ รถสวยทุกคันนะครับ นี่คือรถที่สภาพเดิมๆนะครับ ที่เพิ่งเข้ามาถึงร้านนะครับ ยังไม่ได้ปรับสภาพเลยนะครับสำหรับคันนี้ นะครับมาเดี๋ยวผมพาดูเครื่องยนต์กันบ้างนะครับ ในส่วนของเครื่องยนต์นะครับคันนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์สี่สูบนะครับ หนึ่งพันแปดร้อย ซีซีนะครับเครื่องยนต์แห้งสนิทนะครับไม่มีคราบน้ำมันไหลเยิ้มเลยนะครับรอยแต้มสีนะครับต่างๆนะครับจากโรงงานอยู่ครบหมดนะครับแล้วผมจะบอกเลยว่ารถคันนี้นะครับน็อตไม่มีขยับสักจุดนะครับน็อตไม่มีขยับสักจุดนะครับเดี๋ยวให้ตากล้องแพนดูนะครับตัวน็อตนะครับไม่ว่าจะเป็นแก้มซ้ายแก้มขวานะครับรอยอาร์ตรอยซีลนะครับน็อตฝากระโปรงต่างๆนะครับจุดเม็ดอาร์ตนะครับตรงแก้มนะครับอยู่ครบหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นคานหน้านะครับ บอกเลยว่ารถคันนี้นะครับไม่มีรอยขยับน็อตเลยนะครับคือเดิมแท้ทั้งคันนะครับน่าซื้อใช้งานมากนะครับสำหรับคันนี้นะครับ เพราะว่าคันนี้นะครับไม่เคยโดนนะครับไม่เคยโดนเลยนะครับ เป็นรถสวยนะครับฝากระโปรงเดิมแท้นะครับแล้วก็สติกเกอร์มอกอยู่ครบหมดนะครับเข้ามาดูรถได้เลยนะครับกรุงเทพมีนบุรีนะครับซอยเสรีไทยหกสิบแปดแยกหนึ่งนะครับบริษัทเพชรยนต์นะครับรถตั้งอยู่ที่นี่นะครับเข้ามาดูเลยนะครับคันนี้ผมแนะนำมากนะครับรถสวยจริงๆนะครับ เป็นไงบ้างนะครับสำหรับเจ้า Honda Civic นะครับ เอฟ ซี หนึ่งจุดแปด อี แอล ตัวนางฟ้าของเรานะครับเป็นสีขาวมุกคันนี้สวยๆเลยนะครับ ราคานะครับอยู่ที่ หกแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะครับถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะครับสามารถติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์ได้ใต้ลิงก์นี้ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับก่อนจะไปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ